นี่นะคะ น้องมีชื่อว่าตรีชฎานะคะกำลังสวยเลยค่ะ นี่ วันนี้ ชวนเพื่อนๆมา ดูดงตรีชฎากันค่ะ สวยไหมคะ กัดแบบว่าเป็นสีรุ้งเลยค่ะ ตรงดงตรีชฎานะคะ พี่น้องขา สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูต้นนั้น สวยมาก ดูต้นนี้สิ อ้าว สีสดมากค่ะ นี่วันนี้ดองตรีชฎาของโอนะคะ ชอบก็ทักมาได้เลย ใครทักก่อนได้เลือกต้นสวยๆให้ก่อนเลยนะ สวยมาก สีสดมาก อันนี้คือ กล้องสดนะคะ แล้วทีนี้ต้นจริงอ่ะจะสวยกว่านี้อีกอ่ะ มันสีสดมาก สวยมากค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ ดงตรีชฎาของโอนะ สวยจริงสวยจังนะจ๊ะ